สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เมนูวันนี้นะคะ เป็นของหวานประจำบ้านป้าเลยค่ะ ชอบทานกันทุกคน นั่นก็คือบัวลอยไข่หวานทรงเครื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ ส่วนผสมต่างๆของเราก็มีดังนี้นะคะ ฟักทอง เผือก ใบเตยค่ะ ซึ่งป้าคั้นน้ำเข้มข้นไว้นะคะ มะพร้าวอ่อนค่ะ เราจะแยกเนื้อแยกน้ำนะคะ น้ำที่หวานเนี่ยจะมาผสมกับกะทิ น้ำตาล เกลือค่ะ แป้งที่ใช้เป็นแป้งมันและแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็มีน้ำปูนใส ส่วนไข่หวานก็จะมีน้ำตาลทราย น้ำเปล่า แล้วก็ไข่ค่ะ เรามาเริ่มจากหั่นเผือกและฟักทองนะคะ เอาไปนึ่งหรือต้มจนสุกค่ะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เราเลยนะคะ หั่นให้มีความหนาเท่าๆกันจะได้สุกพร้อมกัน ป้าใช้นึ่งนะคะ เวลาประมาณสัก สามสิบ นาที ช่วงที่รอนะคะ เรามาทำท็อปปิ้งกันนะคะ เตรียมน้ำปูนใสมาค่ะ ท็อปปิ้งของป้าก็จะเป็นเนื้อฟักทองหั่นเต๋าและเนื้อเผือกหั่นเต๋า แช่น้ำปูนใสประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็นำไปต้ม เผือกของเราจะได้ไม่เละง่ายเนาะ สุกแล้วก็พักไว้ค่ะ ช่วงที่รอเผือกฟักทองสุกนะคะ เราก็มานวดแป้งสีแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นสีใบเตยค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วย แป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำใบเตยร้อนๆนะคะ เพื่อว่าเวลานวดจะนวดได้ง่ายนะคะ เขาแห้งไปก็เติมน้ำ เขาเหลวไปก็เติมแป้งค่ะ ปริมาณแล้วแต่เราเลยค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งสีค่ะ ฟักทองกับเผือกของเราสุกแล้วค่ะ เราก็มานวดแป้งกันนะคะ ใช้เนื้อฟักทองหนึ่งส่วน แป้งข้าวเหนียวหนึ่งส่วนค่ะ ปริมาณที่เท่ากันนะคะ เนื้อฟักทองกับแป้งข้าวเหนียว แล้วก็เพิ่มแป้งมันไปสักนิดหน่อยแล้วแต่เราเลยค่ะ เขาแห้งไปเราก็เติมกะทิหรือน้ำก็ได้นะคะ เขาเหลวไปเราก็ใช้แป้งเพิ่มค่ะ นวดไปจนปั้นได้นะคะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่เราค่ะ เผือกก็เช่นกันค่ะ ป้าก็นวดเสร็จแล้วทั้งสามสีนะคะ เราก็มาปั้นบัวลอยกันนะคะ โดยใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลค่ะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่เราได้เลยนะคะ ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปต้มในน้ำเดือดๆค่ะ จะทราบได้อย่างไรว่าบัวลอยของเราเนี่ยสุกแล้ว เขาจะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ก็ตักขึ้นไปน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ เพื่อว่าบัวลอยของเราเนี่ยจะได้ไม่อืดค่ะ เราก็มาเตรียมน้ำเชื่อมทำไข่หวานนะคะ น้ำตาลครึ่งถ้วย น้ำเปล่าหนึ่งถ้วย ตั้งพอเดือดนะคะ ก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ สุกมากสุกน้อยแล้วแต่เราได้เลยนะคะ แล้วก็มาเตรียมกะทิค่ะ ป้าใช้กะทิกล่อง ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมะพร้าวที่หวานนะคะ อีกหนึ่งถ้วยค่ะ หรือจะหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ความหวานส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นน้ำตาลทราย แต่ป้าใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็เกลือนิดหน่อย ปรับรสชาติตามชอบนะคะ ก็นำไปตั้งไฟค่ะ พอเดือดขึ้นมาก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปสองลูกเลยละค่ะ เดือดขึ้นมาอีกทีก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ตักบัวลอยใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บัวลอยของเราก็จะไม่อืดเพราะว่าเขาเย็นตัวแล้วนะคะ พร้อมทานนะคะ มากน้อยจัดไปค่ะ ท็อปปิ้งก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็เผือกกับฟักทองที่ต้มไว้ค่ะ ใครจะใส่เป็นข้าวโพดต้มหรือว่าลูกชีสก็อร่อยนะคะ แต่งหน้าด้วยไข่หวานค่ะ เพียงแค่นี้บัวลอยไข่หวานทรงเครื่องของป้าก็พร้อมทาน เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ